สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แอดมาติดตามตัวเลขของอาจารย์อุนะคะ อาจารย์อุให้ตัวเลขมาแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะให้อาจารย์อุได้บอกตัวเลข มีอยู่ทั้งหมดกี่ตัวนะอาจารย์
สี่สี่ตัว
สี่ตัวไม่เยอะเนาะ
แล้วก็เออหน้าศูนย์หลักสิบ
มีเลขอะไรบ้างคะ
มีเลขเดี๋ยวจะให้ดู จะสรุปให้เด้อ
เดี๋ยวค่ะเมื่อกี้อาจารย์อุติดต่อใครอยู่นะ
ติดต่อช่างเอก
เป็นยังไงคะรับไหม
สงสัยจะรับแล้วเมื่อกี้นี่
อ้าว
เอาไม่เป็นไรเอาตัวนี้ก่อนเอาสรุปเลขอาจารย์อุก่อน
<laughs> อ่ะลอง ค่ะ
ห้าเจ็ดห้าเก้า นี่ตัวเน้นนะสองตัว แล้วก็เจ็ดสองเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดห้าเก้า
ครับ
เจ็ดสองเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า แล้วก็ วิ่งศูนย์หลักสิบ
วิ่งศูนย์หลักสิบ
สามศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้าศูนย์แปดอืมฮะ
ถ้าเน้นนี่ศูนย์อะไร ถ้าเน้นนี่ศูนย์อะไรนะ
เน้นสามศูนย์เจ็ด
สามศูนย์เจ็ด ถ้าสองตัวล่ะ
สองตัวก็ศูนย์เจ็ดไง
ศูนย์เจ็ดตัวเดียวเหรอคะ
ศูนย์เจ็ดตัวเดียว ลองดูเอฟ
อืม
ซี ว่านี่มีศูนย์แน่นอนฟันธง
ฟันธงนะ
เดี๋ยวรอสรุป
บนหรือล่าง
ก็ไม่แน่ อาจจะบนหรือล่างนี่รอสรุปวันวันหวยออกวันที่สิบหกรอประมาณบ่ายโมง เลข เลขด่วนมาช้าเหมือนงวดที่แล้วให้สี่สองหนึ่งไง เออ ก็ถูกหาซื้อกันไม่ได้เดี๋ยวรอดูงวดนี้
ค่ะ
เออเดี๋ยวจะถ่ายทอดสดกับ คนมีฝันและก็ช่องเพจอาจารย์อุหลักกิโลครับ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวให้อาจารย์อุ๊ลองติดต่อช่างเอกดูนะ
ครับเดี๋ยวลองติดต่อรอสักครู่เด้อเดี๋ยว
ค่ะลองกดดูนะคะ เอฟซี
เออ
ค่ะ
เมื่อกี้ช่างเอกจะรับแล้ว
ทำงานอยู่ไหมเนาะอาจารย์
ไม่ สงสัยจะรับอยู่
มี เอฟ ซี คิดถึงช่างเอกนะ
คิดถึงช่างเอกมากเลย
ค่ะอาจารย์
เดี๋ยวรอสักครู่
ได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้จะรับแล้ว
นี่เก้าอี้มัน
จ้ะ
ทำไมไม่ขาวันนั้น
จ้ะ
เดี๋ยวมันไม่บอก
ยิงเหมือนกันแหละ นี่คือเลขทะเบียนรถนี้ไม่เคยมาบ้านเลย
ยิงยิง รถใครนี่
ลูกแหละ แต่อูเป็นไร
ก็แม่งมาต่อยขี่รถมามันก็ต่อยปุ๊บบวมนี่นี่หน้าปิดหมดตัวนี่เปิดได้นี่
โดนเมียตบมั้งว่ะ
เออ ไม่มีเมียที่ไหน
นี่แหละ
อ้าวทำไมโทรหาช่างเอกยังไม่ติดยังไม่รับสายตรงนี้ทำงานเออ
ทำงานไหมคะ
พ่อ
พรุ่งนี้อาจจะมีหลักกิโลอาจจะมีคนมาลงหวยเพราะว่าวันพระใหญ่ด้วย
พ่อตากำนันพูดรักทะเลาะกับเมียเอาของกลับมาหมดแล้วกลับไปคืนได้
อืม
ฮะ
เลขออกวันจันทร์เนาะอาจารย์โอ
เลขออกวันจันทร์พรุ่งนี้พระใหญ่
เอาคลิปไปดู
ติดไหมคะ
ไหนอยู่ไหนลูก
สงสัยจะไม่รับสาย
ดูเถอะ
ก็ไม่เป็นไร
ตอนนี้เหยียบป้อนข้าวเธอแล้วเวลาทำป้อน
ขอให้เอฟ ซีซื้อ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์แปด
เออไม่กินน่ะ
ตัวเต็งก็
น่าเปรียบเรียแม่ไปจองเรียไปจองสี
ห้าเก้ากับห้าเจ็ด สองตัว
ห้าเก้าห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดครับสองตัว
แม่มันก็ไปทำที่บ่าย
อืม ค่ะ อาจารย์อุเดี๋ยวยังไงก็จะรอติดต่อมาอีกทีหนึ่งเนาะ
ครับติดต่อช่างอีกทีหนึ่ง อืม อย่าลืมเด้อ
เดี๋ยวรอสรุปนะคะ เอฟซี
เราสรุป
วันที่สิบหก รอสายด่วนจากอาจารย์อุนะคะ
เออสายด่วนมาช้า
ประมาณสักกี่โมงอาจารย์
ก็ยังไม่รู้เพราะว่าคนที่เขาเอาหวยเขาเข้ากรุงเทพแล้ว ไปเข้ากรุงเทพแล้ว
อืม งวดที่แล้วก็เข้าสองตัว
เข้าสองตัว เขาให้ซื้อถ้าได้มาก็ให้ชุดหนึ่ง
สี่สอง
แล้วก็ซื้อกลับไปกลับมาแค่นั้นเลยเลขหกตัว
อืม
ให้เลขสามตัว ปังปังแน่นอน
งวดที่เท่าไหร่คะ
นะครับ
งวดที่เท่าไหร่
งวดที่สามแล้วนี่ครับมาสองงวดแล้วงวดแรกก็ห้าแปดสามงวดที่สองสี่สองหนึ่ง
งวดนี้เป็นงวดที่สาม
ก็ถูก งวดที่สามครับ
ค่ะ เดี๋ยวรอสรุปนะคะ
อืม
เอฟ ซี
เราสรุปเด้อ
ค่ะ
เอฟ ซี
ขอบคุณอาจารย์อุนะคะ
ครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ